อ้าวพี่น้องครับ
แสนแตก
แสนแตกเลย
แม่น
ของของผมคือกันเก้าหมื่นอยู่บ่ไปไสมาไส
เออ
พออุ๋งอิ๋งมาไลฟ์สดน่ะแสนแตกเลย
โอ้
แม่น
อยู่กรุงเทพมื้อนั้นจำได้เลย
ย
สุดยอดเลย
แสนแตก
พ่อให้ผมไปผมเลยว่า
โอ้ยนี่นะ
โอ้
เอาไปยุ่งกระแสเตียก็แล้วอุ้งอิงมาไล่สุด
อืม
เออ
เจ้าไม่รู้กระแสเตีย
สุดยอดครับ
เงาะน้อยลำเพลิน Official เนาะปีขับวันนะวันละ
โอ้ยคักแล้วมาขัดขยัน
พ่อโจพ่อนนท์ไม่เคยรู้จัก YouTube
อ่า
พ่อโจนี่บังคับ
พ่อนนท์บ่ค่อยเว้าค่ะตะกี้บ่ค่อยเว้าพ่อนนท์ไม่ไม่รู้จักพูดค่ะ
พ่อโจเป็นการบังคับ บังคับของพ่อโจเลยมีเปิดไฟ
บังคับเลยแม่นบ่
แม่งคือบังคับ ไปเบิ่งคลิปแรกรถ
เออ
คลิปแรกเราเป็นคนไทยข่อยเนาะ
เออ
ครับ
อุ้ยอย่างมาบ่ดีวะกล้องกล้องก็ดีที่แหละ
คือ คือมันบ่แน่คือบ่อายกล้องเด้แต่
ครับ
อยากอายกล้อง
กี้
เอาจิมาเห็นเนี้ยบอกสวัสดีครับสิบ่มีทาง
อาย
เป็นทุกคนครับ แต่ว่าคันเสียความเราเนาะเราต้องตามรอยผู้ที่สำเร็จอยู่กับคนที่สำเร็จ
แม่น
ดีกว่าอยู่กับคนที่ล้มเหลว
อืม
เนี่ย
สุดยอดเลย
ครับอย่างหน่อยๆเขาจึงได้แง่คิดของเพิ่นล่ะบ่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง
โอ้ยอยากได้รูปนี่กับถือกับรูปลูกสาวเด้ ไอ้ทีไอ้ทีเอารูปพี่อุ๋งอิ๋งมาหน่อย อ่า นี่แหละข่อยคือกัน
อืม
บอสโจให้เฮ็ดในคิดในใจไผสิมาเบิ่ง
อืม
อิหยัง YouTube อิหยังบ่บ่จัก
ครับ
พอหลังจากเฮ็ดมันมัน
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องพอกันไหมครับ
เออๆเอ้าอิหยังล่ะอิหยังล่ะต่ออ่าฮะเนี่ยแล้วอันนี้มันมีตำนาน
โอ้ต่อต่อมาคลิปดีได้หมดเลย ไม่ใช่
มันมีตำนาน เพราะว่า กว่าจะได้อันนี้เสี่ยนนท์ต้องเสียน้ำตานะนี่
ไอเอดีเพิ่น
เอ้า
ให้
คือว่าจังซั่น
ตัว
แปลคือว่า
คือว่าจังซั่น
อยู่สระบุรีเมื่อนั้น
ให้
อ๋อเหมือนที่ตัวว่าคือเสียงนั่นพังสิโอ้
อ่า เสี่ยนนท์ร้องไห้
อยู่ซื่อๆแค่เสียงมอดบึ๊บผู้เด้แผนเพิ่นน่ะ
เออ
มอดบึ๊บทั้งๆที่คนเต็มหน้าเวทีอยู่ประมาณเป็นสองสามพันคน้
เออ อุ ยโคตรหลายมื้อน่ะ
ผมได้เบิ่งอยู่ครับคลิปอันที่พ่อโจพาเรียนไปข้างข้างรถรถรถตู้
แล่นข้างรถรถรถลำโพง
โอ้จำได้
นั่นล่ะ
รถลำโพงผมได้เบิ่งอยู่
จำได้
เขาเล่นกันอยู่ดีก็เฮ้วเฮ้วเฮ้วอยู่เทิงหัน
เออ
อยู่ซื่อแล้วให้คนดับบึ๊บ
ครับ
เออ
เราให้คนดับเลยบ่
ก็คือมันมันไหนมันไหนจบสมบางเราบอกว่าคันจบมองนี่ปั๊บเราอีพาเอ็ดดี้แลน
เออ
ในในแผนเพิ่นน่ะนะ
เออเออเออ
อืม
ที่เพิ่นเล่าให้ฟังป๊าดเมื่อนั้นแลนหูลูกอีหลี
สุดยอด มีที่มาที่ไปนะครับ
สุดยอด
ครับผม
กว่ากว่าจะได้อันนี้มาก็ไม่ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยาก
ว่าจะ ง่าย
ครับบ่ยากเกินที่พี่น้องคิด
ถ้า อืม
แล้วก็บ่ง่าย
ขอขอแค่เราเปิดใจแล้วก็ตั้งใจทำ
แม่นครับ
บางคนทายไป โอ๊ยบ่ได้ดอกบ่มีคนเบิ่งดอกแพ้ตั้งแต่คุณคิดแล้ว
อืม ครับ
เป็นอีกหนึ่งอาชีพ เป็นอีกหนึ่งรายได้ เป็นอีกหนึ่งทางเลือก
อืมได้เลย
เป็นอีกหนึ่งตัวตนที่ ถ้าบ่มี YouTube เฮ็ดได้จิรู้จัก เอฟ ซี ผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้ผู้นั้น
แม่น แม่น
เอฟ ซี เฮ็ดได้จิได้เบิ่ง
ครับ
อืม
แม่นบ่คันบ่มี YouTube ขอบคุณสื่อกลาง YouTube ขอบคุณต้นสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณบอสโจยมนินทร์
แม่น
ครับ
ครับบ่ได้เต็มปากเลยขอบคุณลูกสาวหล่าอุ๋งอิงเฮ็ดให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั่วโลกได้รู้จักเขาหลายขึ้นอีก
แม่น
ครับ
นี่
รูปนี้สวยมากเลย
แม่นรูปนี้งามผมว่ามันแม่บีเด้ที่แรกแนมไกลๆเว้ย
แม่นบ่
เออ
แม่นว่าแม่บีตอนแบบ
อืม
เออสุดยอด
แบบแต่สมัยสาวๆอย่างนี้ไหม
สุดยอดสุดยอดอีหลีมีมือนี้ได้ก็โอ้เป็นจังบุญจังคุณ
เราเราเคยเว้าคำหนึ่งว่าจักมื้อหนึ่งสิมาขอบขอบคุณผมแล้วว่ะ
อ่า
ข้อยขอบคุณตั้งแต่ปีแรก
ครับไอทีไอทีเอาไปเก็บ
ข้อยเฮ็ด YouTube อืม
พอจูนี่นะ
พ่อโจน่ะอ้ายเฮ็ดไปโลดแล้วมื้อหนึ่งเจ้าสิมาขอบคุณผมแล้วว่ะ
คำเนี่ยดิ
คำนี้ข้อยจื่อได้ตลอดข้อยเว้ากับเลาตลอด
แล้วเว้าแบบนี้ไหนๆแต่ว่ามันเป็นความเป็นความเราทุกคำเลยบ่จูบ่ธรรมดา
อืม
เป็นความจริงชวน
มันเป็นความจริงนะลูกเอ้ย
เลาเอิ้นขึ้นไปที่แรกหั้นอ้ายขึ้นมานี่ข้อยสิพาเจ้าเฮ็ดแนวหนึ่งข้อยแนมอิเห็นอิหยังในตัวเจ้าเลาว่ะแนมเห็นหยังน้อข้อยสิพาเฮ็ด YouTube เลาว่ะ
เพราะว่า
อิหยัง YouTube
พอโจว่า
อ่าข้อยข้อยมองเห็นอิหยังในตัวเจ้าเลาว่ะ
ครับ
บ้านหลังเก่าน่ะขึ้นไปข้างบนบ้านหลังที่ย่าสุภาพอยู่ตอนนี้
อ๋อ
หลังจากนั้นมาก็เฮ็ดก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กถ่ายมื้อละสามสี่คลิปพาอั่นหนุ่มจอยไปใส่ชุดกะเทยไปย่างกลางถนนแหน่โน่นนี่นั่นนะ
อืมคลิปน้องจอยเนาะแต่ก่อนเนาะ
ตะกี้ตะกี้มีน้องจอ
เออ
คักแน่ไรเนาะ
ยเนาะตะกี้มีน้องจอย
อืม อืมหนุ่มจอย
นี่เก่าที่สุดนี่คลิปแรกแหกมันเนี่ยบอโจเป็นคนไทยเจ้าเบื้องหน้าข่อยที่ล่ะ
อันอันอันแรกเจ้าเจ้าเฮ็ดจั่งใดเบิ่ง
คลิปแรกเลย คลิปแรกคลิปแรกเลยบอโจเป็นคนเฮ็ด
ไหนไหนเราดูยังไงถ้าเราจะไปเข้าเข้าไปดู
เจ้าเบื้องหน้าข่อยที่ล่ะ
ครั้งแรกเลยไหมแม่หนาเซนน
บ่กล้าบ่กล้าแนมกล้องเลยพุ่น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อื ม
เบิ่งที่ล่ะ
อ่าอายเด้อหั่นเนาะ
ครับครับครับ
ครับ
อย่างเดียวเลยฝากติดตามช่องเสนนท์ครับ
เดี๋ยวหน้าคือเจ้าหน้าเจ้าคือสายาเจ้า
แต่ว่ามาตอน
เบิ่ง
คักก็คน
นี้
ครับเบิ่ง
เลี้ยงสร้างอีก
เออเบิ่งเนี่ยบ่บ่เว้าง่ายบ่มีราศีเลยแหม
แม่นแม่นบ่กล้าบ่กล้านั่นเลย
บ่กล้าแนมบ่กล้าแนมบ่กล้าแนมว่าบอสโจเนี่ย
เออ
คลิปแรกเลยแม่นบ่นี่ที่เราถ่าย
แม่นคลิปแรก
เจ้าเข้าไปเบิ่งจั่งใด
เดี๋ยวจะบอก
เออข้อยสิเข้าไปเบิ่งคลิปแรกข้อยแหม
ยังบ่ทันกล้าเฮ็ดเด้ปล่อยให้บีไปเฮ็ดนี่
อา
ครูเอพาบุกครัวนี่บีเป็นคนไทยเด้ที่แรกนี่น้องบีนี่แหล้วนี่ที่ว่าเพิ่นยังผมไปให้มาลัยครูเอครูเอเป็นคนพาเฮ็ดเด้ที่แรกอะ
อืม เออ อา อืมเสียเนาะ
จำฮอดช่องเจ้าของบ่ได้
เออโอ๊ย
นี่อันนี้คือคลิปแรกใช่ไหม
<laughs> นี่เขาไปเบิ่งของเขานี่มันนี่คลิปมันเลี้ยงให้เลยหนึ่ง
แล้ว
หนึ่งสอง
มันขี้คร้านเลื่อนเบิ่งเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เราจะเราจะเข้าไปดูอันแรกไหม
ก็อันแรกนี่นี่ไงก็อันแรกเลยคลิปแรกคลิปสอง
มันมันเข้าไปดูคลิปแรกเลยเหรอ
เก่าที่สุด ยอด
เอามา
ยอดนิยม
อ๋อ
ยอดนิยมคือคนที่ดูที่สุดนี่อันนี้ล้านสองอันนี้ล้านเอ็ดอัน
อ๋
อ๋อ
นี้หนึ่งล้าน
มันมีคลิปเก่าที่สุด
อ
อันนี้เก้าแสน
ด้วย
มันมีเก่าที่สุดแล้วก็ล่าสุด
เอาเอา
แล้วก็ยอดนิยม
ครับ
ยังยังยังทั้งหมดของข่อยเนาะเด้อ
เอาของพ่อก็เบิ่งง่ายๆดิเฮ็ดง่ายๆ
เออ
เดี๋ยว
ดิ
เดี๋ยวอีกเครื่องหนึ่ง
เฮ็ดไงอยู่คันรู้จักหม่องกดนั่นบ่
แม่นครับเขาเขาไปหม้องหน้า YouTube
ครับ
เฮ็ดเฮ็ดให้เบิ่งดู
จากเมื่อนั้นฮอดมื้อนี้ก็ขอบคุณ
นี่ครับผม
เอาเฮ็ดให้เบิ่งดู
จักแสนแล้วนะ สามแสนเจ็ดหมื่นสามพันคนติดตาม
ปาดพี่น้อง้
โอ
ครับเดี๋ยวเฮ็ดครบสี่แสนแล้วเฮ็ดเสียแจกอีกหนึ่งพันตัว
แม่น ข้อยสิเฮ็ดครบสามแสนก็แจกอีก
ครับ ครับ
หนึ่งพันตัวคือกัน
เข้ามานี้
เข้าไปปึ๊บ
ครับ
เข้ามารูปเจ้าของ
อ๋อ
ช่องของคุณ
ช่องของคุณ
อ๋อ
แล้วก็
วิดีโอ
ของข้อยคือบ่มี ของข้อยคือบ่มี เก่าที่สุด
เข้าวิดีโอหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่
อ๋อวิดีโอของคุณ
ไม่ใช่ จัดเรียงตามใหม่ล่าสุด เอาเจ้าคือว่าขึ้น เอ้า
เออมันบ่ขึ้น
ไปดูสั้นคลิปเดียว เอาเดี๋ยวค่อยสอนกันนอกรอบ
อ้าว
เดี๋ยวค่อยไปเบิ้ง
โอเค
นี่แหละครับผมเรื่องราวของ
บ่มีเนาะเก่าที่สุดบ่มี
เป็น
พ่อ
อันนี้มี
คือบ่เห็น
นนท์นะครับผมที่ว่าสิมาฮอดได้ ที่ว่าสิมาฮอดได้มื้อนี้
แล้วก็ขอบคุณครับถึงว่าจะได้ซื้อเพิ่นแพงทุกปีแต่ก็คุ้มค่า
อิหยัง
ครับ
นี่
โทรศัพท์
ไอโฟน
แม่
อ่า
ข่อยสาวกเพิ่นเลยเด้
ข้อยก็คือกัน
เพีย มีตั้งแต่เพียไอโฟน
อิหยังนี่ iPhone
โอ้สามสิ
ไอโฟนอันนี้ ไอโฟน สี่ติ
แต่
ไอโฟน
สาม
แต่แต่
สามติวะ
ไอโฟนสาม
เบิ่ง
รุ่นเดียวกันเลย
เบิ่ง
อันนี้ไอโฟนสาม
บ่แม่น
สามนิ้วได้เลย
ค่ะ
นี่
ไอโฟนสาม
เอ
ไอโฟนตั้งแต่รุ่นพี่อยู่ในกล่องนี่ก็มีเด้เก็บไว้อยู่ใส่ผลิตภัณฑ์ของเพิ่นมาตลอด
๊ โอ้ย อืมของของเขาดีอีหลี
ครับ
แม่นใส่ผลิตภัณฑ์ของเพิ่นมา
อืม
เอ๊ะเป็นตาฮักบ่อ๋อ
สามนิ้ว
นี่แม่
ไอโฟนสามค่ะ
เออ
อ้าว
เครื่องนี้
เบิ่งบอดี้มันที่หลังมันเป็นเหล็กหมดเลยเด้
สุดยอด อืมเป็นเหล็ก
เห็นไหม
หนักตึกตึกกี้
สมัยคุมื้อสมัยแต่กี้ไผมีก็ว่าโอ๊ยสุด
สวัสดีค
แม่น
ยอดแล้วเนาะ
่ะ
แม่น
เอ้า ขอบคุณเสี่ยนนท์ที่เอื้อเฟื้อสถานที่มื้อนี้
ครับผม ให้ความรู้
ครับเอาเดี๋ยวจะเฝ้าไปทางไหนพี่น้องกี่พาไปเที่ยวบึงละหารกี่พาไปเบิ่งน้ำสี
อา
นี
อา
กี่พาไปเบิ่ง่บ้านหน้าบ้าน
อา
ครับ
ป้าบ้านเกิด
คุณอ่ะ
บ้านเกิด
บ้านเกิดบ้านเกิดอันนี้ไม่ใช่บ้านเกิดนะ
ครับ
อ๋อ
อัน
ครับ
อันนี้มาอยู่ใหม่
นี้มาอยู่สิบกว่าปี
โอ
อ๋อบ้าน
อ๋อ
้
บ้านที่บ้านเกิดบ้านฝังไสแห่บ้านแพสะบือเลยแม่นสิได้ไปมื้อนี้
แมน ครับ
แม
ติดตามพี่น้อง
แล้วก็บึง
ตาม
ว
ละหาร
พี่น้องนะคะ
ผู้ใดบ่ทายก็แล้วแต่เด้อ
สำหรับคลิปนี้ครับ
ครับ
ก็อีเอาคักๆเลยมัน
ข้อยสิเอาคัก
ฟังไว้ค่ะ
มื้อนี้จีบ่ไทย
อา
นี่ไอ้สามช่องนี่ไทย
ครับโอ้
เอาเอาลองเบิ่งเอา
อ่าอ่ามื้อนี้
ยเอาแล้วครับพี่
สำหรับคลิปนี้
มื้อนี้จีบ่ไทย
น้อง
ก็ฝากไว้ที่นี่นะคะ
แล้วก็อีมาไล่สดคุยพี่น้อง
เอา
ค่ะ
มื้อเลี้ยง
ติดตามชีวิตเสี่ยนนท์วันนี้
ครับผมเอา
อ่า
ซึ่งขนาดเราเอง
แต่เก่าเราเฮ็ดอีหยังแหน่ หม่องใดแล้วไปตีไก่ตีกาหม่องเลี้ยงไก่เลี้ยงกาแต่ว่าไปถ่ายไก่
อ่า อ๋อ
นี่
ให้เบิ่งบ่ได้
ขนาดขนาดเราเองยังบ่ได้บ่ทันได้
ครับ
ไปว่านแหบ่เคยบ่เคย
ถ่ายเด้ อืมๆไป
ใกล้ในไทยบ่ได้นะพ่อ
เราเตรียมตัว
ฮะไก่
ใกล้ไทยบ่ได้
ไกลถ่ายบ่ได้
ไก่ชนถ่ายไม่ได้
เอาโอเคขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับพ่อพ่อ
ครับ
มื้ออื่นพ้อกันอยู่บ้าน
น้อง หนอง
น้องสองห้อง
หนองสองห้องตำบลผักปังอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับซึ่งห่างจากบ้านผมไปเกือบร้อยโล
หนองสองห้อง ผักปังโอเค ครับ แม่นครับผม
ครับ
โอเคครับ
เอาพ่อพ่อบอกให้เย็นหน่อยครับมันหวด
เอ้า
นะ
<laughs>
เอากับย่างไปดิกับฮอดแล้วเนาะ
เออโอ้
โอ้ย
เอาเกิบข้อยอยู่ฝั่งนั้นเอ้า
เออตกใจ
นี่นะครับผมเอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ
พ้อกันคลิปหน้า เกิบข้อยอยู่ฝั่งนั้น ไปไป
เลี้ยงเขา